ผมเป็นเป็น software developer รับสร้างเว็บแอปพลิเคชันให้กับธุรกิจนะครับ คลิปนี้ผมก็กลับมากับการอัปเดตสั้นๆ อีกรอบครับ วันนี้ผมมานั่งทำงานอยู่ที่ Starbucks ที่ Community Mall นี้นะครับ ตอนนี้ก็พักกลางวันอยู่ พักกลางวันก็ไปทานโจรสลัดมาครับ เดี๋ยวจะกลับไป ทำนั่งทำงานต่อนะครับ วันนี้ผมก็ เอ่อ ออกมานั่งทำงานข้างนอก พอทำเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปรับคู่หมั้นของผม แล้วก็ขับกลับบ้านนะครับ แล้วเดี๋ยวไป เตรียมจัดกระเป๋า เพราะว่าเดี๋ยวจะไปทริปเชียงใหม่ครับผม ไปประมาณ สี่ วันครับ ผมก็ทำการเอ่อเขียนอีเมลส่งหาลูกค้าว่าเออสี่วันเนี้ยผมพักร้อนนะครับ เหมือนแจ้งให้เขาทราบครับว่าเรา พักร้อนอยู่ ถ้ามีเหตุด่วนอะไรผมก็ส่งข้อมูลที่จะสามารถ ติดต่อผมได้นะครับในช่วงนี้ แต่ว่าก็คืออาจจะตอบข้อความหรืออะไรเงี้ยช้านะครับ ในช่วงนี้ก็แจ้งให้เขาทราบไว้ก่อนครับ ครับผม วันนี้ผมก็มีอัปเดตประมาณนี้นะครับ ไม่ได้มีอัปเดตเรื่องงานอะไรแบบเจาะจงขนาดนั้นครับ เป็นแค่วันนี้ว่าผมทำอะไรบ้างนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ